รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Maikaen Family News ครอบครัวข่าวชาวไม้แก่นค่ะ กับดิฉันตุ๊กทัศนี
ดิฉันเฟียโซเฟียค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่โครงการฟาร์มตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถอำเภอไม้แก่น ซึ่งจัดตั้งขึ้นเพื่อส่งเสริมให้ประชาชนในพื้นที่ มีรายได้เสริมจากการดำเนินการฟาร์มตัวอย่าง อีกทั้งยังเป็นแหล่งอาหาร และเป็นแหล่งข้อมูลในการถ่ายทอดกรรมวิธี รวมไปถึงองค์ความรู้ต่างๆ ให้กับประชาชนสามารถนำเอาไปดำเนินการเองได้ค่ะ โดยภายในฟาร์มแห่งนี้นะคะ มีกิจกรรมด้านการเกษตรผสมผสาน ไม่ว่าจะเป็นการปลูกพืชผักรวมไปถึงการทำปศุสัตว์อีกด้วยค่ะพี่ตุ๊ก
ค่ะแล้วก็ในส่วนกิจกรรมผลการปฏิบัติงานต่างๆในพื้นที่ของอำเภอนะคะเราก็ยังดำเนินการไปอย่างต่อเนื่องนะคะกิจกรรมจิตอาสาพระราชทานนายหล่ออบมุเสมสะเดาในอำเภอไม้แก่นพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านและประชาชนจิตอาสาร่วมพัฒนาเส้นทางทั้งสายหลักและสายรองเพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์ให้มีความสะอาดสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยครอบคลุมทุกพื้นที่ในอำเภอไม้แก่นซึ่งกิจกรรมดังกล่าวนะคะเป็นกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ได้ทรงพระราชทานโครงการจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจด้วยทรงมุ่งหวังให้พสกนิกรทุกหมู่เหล่ามีความรักความสมานสามัคคีและเพื่อเป็นการร่วมแสดงถึงความจงรักภักดีสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเกิดประโยชน์กับประชาชนส่วนรวมต่อไปค่ะนอกจากนี้นะคะข้าราชการตำรวจจิตอาสาสถานีตำรวจภูธรไม้แก่นยังได้ลงพื้นที่เยี่ยมเยียนนายอาหามาสามเมาะอิหม่ามประจำมัสยิดดารุลอาบิดีนพร้อมมอบถุงยังชีพและเครื่องอุปโภคบริโภคเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ
ค่ะและเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี วันที่ สาม มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อำเภอไม้แก่นโดยสำนักงานประมงอำเภอได้มีกิจกรรมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำจำนวน สามแสน ตัว โดยมีนายณัฐกฤษ สิทธิโอสถ รองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเป็นประธานในพิธี ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นที่พลับพลารวมใจประชาบ้านละเวง เพื่อถวายเป็นราชกุศล และเพื่ออนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ เพิ่มพูนปริมาณสัตว์น้ำในแหล่งน้ำให้มีความอุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น และเมื่อวันที่ สาม มิถุนายนที่ผ่านมา อำเภอไม้แก่นได้จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี โดยจัดพิธีทำบุญตักบาตรถวายราชกุศล โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ตัวแทนหน่วยกำลัง และพุทธศาสนิกชนในพื้นที่ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรเพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และแสดงออกถึงความจงรักภักดี ณ วัดสารวันอีกด้วย
ในส่วนของการขับเคลื่อนโครงการ To be Number One ในพื้นที่อำเภอไม้แก่นนะคะก็ได้มีการขยายผลสู่หมู่บ้านชุมชนเพื่อเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายอย่างต่อเนื่องโดยที่สำนักงานสาธารณสุขอำเภอจัดกิจกรรมอบรม To be Number One Bright and Learn แลกเปลี่ยนเรียนรู้ถอดบทเรียนตามโครงการ To be Number One เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติดสู่สถานศึกษาและชุมชนอย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืนค่ะนอกจากนี้นะคะยังให้การสนับสนุนโดยส่งตัวแทนน้องๆชมรม To be Number One บ้านสามโรงเข้าร่วม To be Number One ปัตตานีแคมป์ณหอประชุมมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี
ค่ะสำหรับการขับเคลื่อนงานขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงระดับอำเภอซึ่งในอำเภอไม้แก่นในฐานะประธานก็ได้มีการมอบหมายให้ชุดทีมพี่เลี้ยงชุดปฏิบัติการตำบลชุดภาคีพัฒนาลงพื้นที่ติดตามสอบถามความต้องการเพื่อให้ความช่วยเหลือพร้อมมอบเครื่องอุปโภคบริโภคแก่ครัวเรือนเป้าหมาย ที พี แมป อีกด้วยค่ะ
ในส่วนของศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคแม้ปัจจุบันนี้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า จะบรรเทาเบาบางลงผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคอำเภอไม้แก่นก็ยังไม่มีการนิ่งนอนใจนะคะยังได้มีการจัดประชุมเร่งรัดการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ตามมติของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดปัตตานีในกลุ่ม หกศูนย์แปด ที่ยังไม่รับการฉีดวัคซีนทั้งในเข็มที่หนึ่ง เข็มที่สอง และเข็มที่สาม และการฉีดวัคซีนกระตุ้นในเข็มที่สาม และนอกจากนี้นะคะเร่งรัดการฉีดวัคซีนในเด็กอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปีพร้อมกำหนดแผนให้ทีมปฏิบัติการตำบลชี้แจงทำความเข้าใจในการประชุมผู้ปกครองเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนเตรียมวางแผนดำเนินงานรองรับโดยเฉพาะเรื่องระบบการบริการสาธารณสุขและให้มีการติดตามมาตรการปลอดภัยสำหรับองค์กร COVID Free Setting ในโรงเรียนเพื่อเป็นการเฝ้าระวังป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในช่วงการเปิดการเรียนการสอนและให้เกิดความปลอดภัยค่ะนอกจากนี้นะคะสำนักงานสาธารณสุขอำเภอยังได้มีการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการในการตรวจ เอ ที เค ให้กับบุคลากรทางการศึกษาพร้อมทั้งอำนวยความสะดวกการคัดกรองบุคคลประชาชนในกลุ่มที่มีอาการด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับภารกิจที่ทำการปกครองอำเภอนะคะการขับเคลื่อนนโยบายและโครงการสำคัญของที่ทำการปกครองอำเภอได้ยึดเอาแนวทางการปฏิบัติราชการของอธิบดีกรมการปกครองคือทำให้ประชาชนทุกข์น้อยลงสุขมากขึ้นซึ่งภายในการอำนวยการของนายอำเภอไม้แก่นให้ความสำคัญในการขับเคลื่อนนโยบายโครงการสำคัญต่างๆเพื่อให้บรรลุเป้าหมายและวัตถุประสงค์ที่วางไว้อย่างเป็นรูปธรรมโดยได้มีการจัดประชุมวางแผนการขับเคลื่อนการบำบัดฟื้นฟูผู้ใช้ยาเสพติดโดยชุมชนเป็นศูนย์กลางหรือ ซี บี ที เอ็กซ์ โดยมอบหมายให้ชุดปฏิบัติการตำบลในการแก้ไขปัญหายาเสพติดลงพื้นที่ขับเคลื่อนโครงการสัมพันธ์ครอบครัวป้องกันยาเสพติดณศาลาประชาคมหมู่ที่สามตำบลไม้แก่นและเยี่ยมเยียนบ้านบุคคลต้นแบบผู้ผ่านการเข้าร่วมโครงการ ซี บี ที เอ็กซ์ อีกทั้งนะคะยังมีการติดตามความคืบหน้าและให้คำแนะนำการขอออกใบอนุญาตสถานประกอบธุรกิจโรงแรมเพื่อขอออกใบอนุญาตประกอบธุรกิจโรงแรมตามพรบโรงแรมพศสองห้าสี่เจ็ด
ใช่แล้วค่ะ นอกจากนี้นะคะ ทางท่านนายอำเภอไม้แก่นยังได้มีการจัดประชุมหารือแบบไม่เป็นทางการนะคะ เพื่อขับเคลื่อนแผนงานโครงการต่างๆ แล้วก็นโยบายด้วยนะคะ รับฟังปัญหาความเดือดร้อนต่างๆในพื้นที่ และบูรณาการทุกภาคส่วนในการกำหนดแนวทางร่วมกัน ในการพัฒนาพื้นที่ตามบริบทของแต่ละตำบล เพื่อสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของประชาชน พร้อมกันนี้นะคะ ยังได้ลงพื้นที่ให้กำลังใจครอบครัวอิหม่ามประจำมัสยิดปูลาคืองอ ที่เสียชีวิตด้วยโรคประจำตัว และยังมอบหมายให้ปลัดอำเภอ ลงพื้นที่พบปะเยี่ยมเยียนเจ้าอาวาสวัดสารวัน รับฟังข้อเสนอแนะคำแนะนำเกี่ยวกับการขับเคลื่อนงานในพื้นที่ เพื่อบูรณาการการทำงานอันเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาอำเภอต่อไปค่ะ
ค่ะและสำหรับในส่วนของภารกิจหน่วยงานราชการนะคะก็มีการขับเคลื่อนงานกันอย่างต่อเนื่องนะคะอย่างสาธารณสุขอำเภอค่ะสำนักงานควบคุมโรคที่สิบสองสงขลาและสำนักงานสาธารณสุขอำเภอลงพื้นที่นิเทศโรคมือเท้าปากเนื่องจากอำเภอไม้แก่นค่ะเป็นพื้นที่ที่มีผู้ป่วยสะสมติดต่อกันอย่างต่อเนื่องพร้อมเยี่ยมผู้ป่วยด้วยค่ะในส่วนของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลให้บริการตรวจค่าความเข้มข้นเลือดในเด็กแรกเกิด ศูนย์ถึงห้า ปีเพื่อป้องกันภาวะโลหิตจางหรือภาวะซีดในเด็กจากการขาดธาตุเหล็กหรือการสร้างเม็ดเลือดแดงผิดปกตินั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะสำหรับสำนักงานเกษตรอำเภอนะคะจัดประชุมชี้แจงเกี่ยวกับการตั้งศูนย์เพาะเลี้ยงแตนเบี้ยนนะคะให้กับกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกมะพร้าวบ้านละเวงพร้อมทั้งให้คำแนะนำวิธีป้องกันศัตรูพืชเกี่ยวกับมะพร้าวให้ถูกวิธีกระบวนการเรียนรู้แก่เกษตรกรโดยมีการจัดกิจกรรมถ่ายทอดความรู้การจัดการศัตรูมะพร้าวโดยวิธีผสมผสานให้กับเกษตรค่ะนอกจากนี้นะคะยังมีการจัดเวทีประชาคมตามแนวทางส่งเสริมเกษตรเชิงพื้นที่เสริมสร้างความมั่นคงรายได้ภายใต้โครงการตำบลมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนโดยมีเกษตรกรเป้าหมายเข้าร่วมการจัดเวทีประชาคมจำนวนหนึ่งร้อยรายในพื้นที่ตำบลดอนทรายค่ะ
พร้อมกันนี้นะคะก็ได้มีการติดตามกิจกรรมต่างๆที่ได้ดำเนินการในพื้นที่นะคะเช่นกิจกรรมพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรโดยใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นเพื่อรองรับการทำเกษตรในช่วงฤดูแล้งโดยการขุดบ่อต่อโครงการการปลูกผักยกแคร่และการเลี้ยงปลาทับทิมในกระชังพร้อมให้คำแนะนำต่างๆแก่ชาวบ้านนะคะเพื่อนำไปแก้ไขและให้เกิดประโยชน์มากที่สุดค่ะอีกทั้งนะคะยังมีการติดตามโครงการฟื้นฟูเศรษฐกิจพัฒนาคุณภาพชีวิตด้านการเกษตรจังหวัดปัตตานีและโครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาดด้วยค่ะ
ประมงอำเภอร่วมกับศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดจังหวัดปัตตานีร่วมกันปล่อยลูกพันธุ์ปลากระพงขาวณคลองละเวงพร้อมทั้งลงพื้นที่เพื่อติดตามความก้าวหน้าของโครงการพัฒนาอาชีพและส่งเสริมความเข้มแข็งของชุมชนประมงในกลุ่มประมงพื้นบ้านบ้านสารวันค่ะ
สำหรับหน่วยเฉพาะกิจทหารพรานที่ สี่สิบสี่ ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบสี่ พร้อมคณะลงพื้นที่พบปะเยี่ยมเยียนและมอบถุงยังชีพให้แก่ผู้ป่วยติดเตียงในพื้นที่ตำบลตะโละไกรทองอำเภอไม้แก่นจังหวัดปัตตานีจำนวนสามรายทั้งนี้นะคะก็เพื่อเป็นการดูแลช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นและสร้างขวัญกำลังใจนอกจากนี้ผู้บังคับกองร้อยทหารพรานพื้นที่อำเภอไม้แก่นยังได้ปฏิบัติหน้าที่ภารกิจตรวจสอบกล้องวงจรปิดภายในสถานศึกษาเพื่อรักษาความปลอดภัยทั้งภายในและบริเวณพื้นที่รอบนอกของนักเรียนและบุคลากรทางการศึกษาทั้งยังพบปะชาวบ้านเชื่อมสัมพันธ์อันดีพร้อมชี้แจงทำความเข้าใจเกี่ยวกับมาตรการการรักษาความปลอดภัยในพื้นที่อีกด้วยค่ะ
การปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจชุมชนสัมพันธ์นะคะของสถานีตำรวจภูธรไม้แก่นได้พบปะเยี่ยมเยียนประชาชนร้านค้าเพื่อสอบถามความเป็นอยู่และแจ้งเตือนให้มีการตรวจสอบความเรียบร้อยของสถานที่อย่างสม่ำเสมอเพื่อป้องกันคนร้ายนำสิ่งของหรือวัตถุต้องสงสัยต่างๆมาวางไว้ในพื้นที่ค่ะและยังให้มีความระมัดระวังตัวเองขณะเดินทางไปมาในพื้นที่ต่างๆพร้อมทั้งทำความเข้าใจการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจเกี่ยวกับระบบโพลิส สี่จุดศูนย์ ค่ะ
สำหรับโรงเรียนบ้านตะโลไกรทองนะคะ ก็ได้มีการจัดกิจกรรมอมันดาไมเดย์รวมพลังสร้างโอกาสการเรียนรู้ เปิดอาคารใหม่หอนอนประชารัฐจังหวัดชายแดนภาคใต้ ณ โรงเรียนบ้านตะโลไกรทองค่ะ
องค์การบริหารส่วนตำบลไทรทองนะคะ ได้ดำเนินการซ่อมแซมและขยายเขตไฟฟ้าส่องสว่าง เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ได้มีการใช้ไฟฟ้าอย่างทั่วถึง แล้วก็เพื่ออำนวยความสะดวกในการสัญจรไปมาของพื้นที่ด้วยค่ะ ก็นอกจากนี้นะคะ ยังได้ลงพื้นที่สำรวจบ้านเรือนราษฎรเพื่อรับผลกระทบจากเหตุการณ์พายุพัดกระหน่ำโดยเบื้องต้นได้มอบกระเบื้องมุงหลังคา เพื่อบรรเทาความช่วยเหลือแก่ผู้ประสบภัยพิบัติดังกล่าวค่ะ การสนับสนุนกิจกรรมพัฒนาศักยภาพ ซึ่งในกิจกรรมดังกล่าวจะมีการแข่งขันกีฬาสีภายใน การเล่นตอบคำถาม และมีการแสดงความสามารถบนเวทีของนักเรียนตาดิกา ดารุตอาซิกีม พงกาเนะของบ้านโคกนิบงด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับภายใต้การขับเคลื่อนงานของนายอำเภอไม้แก่นได้มอบหมายให้ชุดปฏิบัติการตำบลกำนันผู้ใหญ่บ้านดำเนินการประชุมสภาประชาธิปไตยระดับตำบลและประชุมคณะกรรมการกลางหมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเองจัดเวทีประชาคมเพื่อขับเคลื่อนนโยบายภาครัฐกิจกรรมโครงการต่างๆในพื้นที่และประชาคมหารือแนวทางการจัดทำแผนประสานแผนพัฒนาหมู่บ้านพร้อมรับฟังปัญหาอุปสรรคและข้อเสนอแนะในการดำเนินงานเช่นการพัฒนาพื้นที่สาธารณประโยชน์การปรับภูมิทัศน์ศาสนสถานถนนเพื่อความปลอดภัยของประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนและสวยงามสะอาดเรียบร้อยภายในหมู่บ้านตำบลเป็นต้นการปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ตำบลหมู่บ้านได้มีการบูรณาการการทำงานร่วมกับกำนันผู้ใหญ่บ้านชุดปฏิบัติการตำบลโดยปลัดอำเภอผู้เป็นหัวหน้าประจำตำบลได้พบปะผู้ใหญ่บ้านผู้นำท้องถิ่นผู้นำศาสนาและประชาชนในพื้นที่เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีพร้อมรับทราบปัญหาความต้องการและหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาต่างๆพร้อมติดตามการดำเนินงานการเลี้ยงไก่กระดูกดำของบ้านดอนทรายรวมทั้งเยี่ยมเยียนกลุ่มทอผ้ายกตานีและกลุ่มผู้เลี้ยงหม่อนไหมบ้านไม้แก่น
ใช่แล้วค่ะ ในส่วนของการปฏิบัติหน้าที่ของกำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะ นั้นจะเห็นได้จากกิจกรรมต่างๆ ดังนี้นะคะ กิจกรรมวันวิสาขบูชา โดยพุทธศาสนิกชนร่วมพิธีทำบุญตักบาตรและกิจกรรมเวียนเทียน ในบ้านดินเสมอ บ้านสารวัน บ้านไม้แก่น และบ้านใหญ่ค่ะ และสิ่งดีๆอีกสิ่งหนึ่งที่น่าภาคภูมิใจในระดับอำเภอนะคะ โดยบ้านสารวันได้รับมอบเกียรติบัตรจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี ในรางวัลดีเด่นประจำอำเภอตามโครงการประกวดกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดปัตตานี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าและเมื่อเร็วๆนี้นะคะ บ้านไม้แก่นก็ยังได้เข้ารับการประเมินหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุข และกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเภทวิสาหกิจชุมชนดีเด่นระดับจังหวัดอีกด้วยค่ะ
ในส่วนของบ้านหลังมดแดงและบ้านดอนทรายร่วมกับเจ้าหน้าที่ศูนย์บริหารจัดการทรัพยากรป่าชายเลนจังหวัดปัตตานีเพื่อสำรวจแนวเขตป่าชายเลนพร้อมปักป้ายเขตพื้นที่ป่าชายเลนห้ามมิให้ผู้ใดยึดถือครองหรือครอบครองทำลายบ้านป่าไม้ได้มีการประชุมคณะกรรมการมัสยิดเพื่อหารือแนวทางการปฏิบัติภายในหมู่บ้านและสำรวจบ้านเรือนที่ได้รับผลกระทบจากพายุฝนพัดกระหน่ำบ้านละเวงพบปะเยี่ยมเยียนและให้กำลังใจบ้านเรือนครัวเรือนเป้าหมาย ที พี แมป ที่ได้รับการสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ซ่อมแซมที่อยู่อาศัยจากนิคมสร้างตนเอง บ้านดอนทราย ได้ดำเนินการจัดเวทีประชาคมหารือแนวทางการแก้ไขปัญหาน้ำเค็มในภาคเกษตร และการปรับปรุงอาคารท่อระบายน้ำ เบื้องต้นได้สำรวจความเสียหายของประตูระบายน้ำเพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหาต่อไป
ใช่แล้วค่ะ การปฏิบัติหน้าที่ต่างๆของกำนันผู้ใหญ่บ้านไม่ใช่มีเพียงเท่านี้นะคะ ยังมีการสนับสนุนกิจกรรมฟุตบอลสานสัมพันธ์ในช่วงรายอแนของบ้านโคกนิบง เพื่อส่งเสริมให้เยาวชน ประชาชนในพื้นที่ได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ห่างไกลยาเสพติดและสิ่งอบายมุขค่ะ และในบ้านสารวันนะคะ ได้มีการประชุมประชาคม หารือการจัดกิจกรรมทำบุญบ้าน หรือประเพณีงานบุญกลางบ้าน เพื่อสร้างความรักความสามัคคีของคนในหมู่บ้าน การทำบุญอุทิศส่วนกุศล ให้กับพระภูมิเจ้าที่ นอกจากนี้ยังมีการประชุมชี้แจงการปรับปรุงข้อมูลการขึ้นทะเบียนเกษตรกรชาวสวนยางด้วยค่ะ ทั้งนี้นะคะ ผู้ใหญ่บ้านบ้านปักแตนก็ยังได้ลงพื้นที่พบปะชาวบ้าน เพื่อสอบถามความต้องการและอุปสรรคต่างๆค่ะ เราจะเห็นได้ว่านะคะ ในช่วงนี้สภาพอากาศแปรปรวน จึงทำให้เกิดฝนตกหนัก แล้วก็มีลมแรงนะคะทำให้เกิดความเสียหายเป็นวงกว้าง ผู้ใหญ่บ้านบ้านใหญ่ พร้อมด้วยทีมงานได้ช่วยกันตัดต้นไม้ เพื่อป้องกันไม่ให้ต้นไม้ล้มทับบ้านเรือนของชาวบ้านค่ะและทางสมาชิกกลุ่มทอผ้าบ้านแม่แก่น ได้มีการทอผ้าลายยกตานี เป็นมรดกภูมิปัญญาวัฒนธรรมอันทรงคุณค่านะคะ ซึ่งได้มีเจ้าหน้าที่ของกลุ่มเลี้ยงหม่อนไหม ได้มาให้คำแนะนำในการเลี้ยงหม่อนไหม และกระบวนการผลิตทุกขั้นตอน พร้อมเยี่ยมชมกลุ่มทอผ้ายกตานีของสมาชิกกลุ่มทอผ้าบ้านไม้แก่นด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับการรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ของหน่วยกำลังนะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรไม้แก่น เจ้าหน้าที่ทหารพรานร้อยทพสี่สี่ศูนย์ห้า สี่สี่ศูนย์แปด และเจ้าหน้าที่อสกองร้อยอสอำเภอไม้แก่น รวมถึงชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน ได้มีการปฏิบัติหน้าที่ในการประชุมขับเคลื่อนงานด้านการข่าว วางแผนขับเคลื่อนงานบูรณาการหน่วยกำลังสามฝ่าย เพื่อเตรียมความพร้อมรองรับสถานการณ์ความไม่สงบ คุ้มครองความปลอดภัยของประชาชน ได้มีการซ้อมแผนเผชิญเหตุ และรักษาความปลอดภัย ตลอดจนเพิ่มศักยภาพขีดความสามารถให้กับกำลังพลและทุกภาคส่วน ให้มีความพร้อมในการปฏิบัติหน้าที่ รวมถึงแนวทางการกู้ชีพกู้ภัย ในการเข้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้อย่างปลอดภัย
ใช่แล้วล่ะค่ะ ในช่วงนี้นะคะ สถานศึกษาได้มีการเปิดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ขึ้นมาแล้วนะคะ การรักษาความปลอดภัยบุคลากรทางการศึกษา นักเรียน และสถานศึกษาจึงมีความเข้มงวดมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้นะคะ มีการดำเนินการด้านกิจการมวลชน การลงพื้นที่เยี่ยมสถานที่ที่พักที่ไม่ใช่โรงแรม การลาดตระเวนเส้นทาง การเฝ้าระวังสถานที่ราชการและชุมชน การตั้งจุดตรวจจุดสกัด และจุดตรวจไม่ประจำที่ทั้งในช่วงเวลากลางวันและกลางคืน เพื่อตรวจสอบยานพาหนะบุคคลต้องสงสัย สกัดกั้นการเคลื่อนย้ายอาวุธวัตถุระเบิด สิ่งผิดกฎหมาย และจำกัดเสรีการปฏิบัติของกลุ่มผู้ก่อการร้าย พร้อมทั้งอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนที่สัญจรในการใช้เส้นทางค่ะ
ค่ะเป็นอย่างไรกันบ้างคะกิจกรรมในห้วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาของอำเภอไม้แก่นมีความหลากหลายแล้วก็เยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมล่ะคะเราก็ได้ดำเนินการกันอย่างต่อเนื่องนะคะทางนี้ก็เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชนชาวไม้แก่นนั่นเองค่ะซึ่งวันนี้นะคะเฟียกับพี่ตุ๊กนะคะเราสองคนก็ได้ยืนอยู่ที่โครงการฟาร์มตัวอย่างนะคะในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถภายในอำเภอไม้แก่นของเรานะคะก็มีฟาร์มตัวอย่างจำนวนสองแห่งด้วยกันค่ะนั่นก็คือโครงการฟาร์มตัวอย่างวัดสารวันและโครงการฟาร์มตัวอย่างบ้านไม้แก่นนะคะซึ่งที่เรายืนอยู่ตอนนี้นะคะก็อยู่ภายใต้อุโมงค์มัลเบอรี่ค่ะของฟาร์มตัวอย่างบ้านไม้แก่นซึ่งด้านหน้าของเรานะคะก็จะเป็นผลิตภัณฑ์แปรรูปจากมัลเบอรี่เป็นผลผลิตจากฟาร์มแห่งนี้แหละค่ะก็จะมีมัลเบอรี่หยีค่ะไอศครีมโยเกิร์ตมัลเบอรี่ลูกอมมัลเบอรี่นะคะเราสองคนก็ได้ชิมแล้วจะบอกว่าอร่อยมากๆเลยค่ะถ้าใครที่สนใจอยากจะมาแวะเวียนนะคะก็สามารถมากันได้ที่ฟาร์มบ้านไม้แก่นเลยค่ะ
ค่ะแล้วก็ยังมีอีกฟาร์มหนึ่งนะคะเนาะเป็นฟาร์มตัวอย่างของวัดสารวันค่ะในช่วงนี้นะคะเมลอนกำลังออกผลผลิตนะคะเมลอนของฟาร์มตัวอย่างวัดสารวันนี้จะมีลักษณะพิเศษก็คือมีความหอมหวานอร่อยเฉพาะตัวซึ่งทางฟาร์มตัวอย่างวัดสารวันจะมีกรรมวิธีเพาะปลูกที่ดูแลเป็นพิเศษด้วยค่ะเช่นเคยค่ะสำหรับใครที่ต้องการติดตามข้อมูลข่าวสารต่างๆในพื้นที่อำเภอไม้แก่นเรานะคะสามารถติดตามได้ทาง Facebook และ YouTube Channel อำเภอไม้แก่นนะคะฝากกดไลค์กดตามและกด Subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เราสองคนคงต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ